นโอ้โห เข้าหน้าร้อนแล้วแต่ละคนก็จะมีห่วงยางเป็นของตัวเองนะคะ
อ่าฮะ
อ่าฮะลิตาจับจองห่วงยางอันนี้ของภูโตอ่ะไหนไหนดูโชว์หน่อย
นี่ ดิงดิงดิง
โอ้โห หันข้างๆให้ดูหน่อยครับ โชว์ข้างๆหน่อย
นี่
โอ้โห แล้วของลิตา โชว์ให้ดูหน่อยค่ะ โพนี่ทั้งคู่ โพนี่ตัวผู้กับโพนี่ตัวเมีย
นี่โบนี่โม
โพนี่ผู้หญิงกับโพนี่ผู้ชาย
ดูสิ
อ้าวฟลามิงโก้ก็มา <laughs>
โชว์ทุกตัวละครเลย
โอเค
โอ้ยลิตาเดี๋ยวล้ม อ่ะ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 เออดูมันเหยียบ
โอเค โอเค บ๊ายบายลิตา
แม่
บ๊ายบาย
ดูสิ
อาม่าไปกิน
ดู
บ๊าย
น้ำก่อน
สองตัวมาเพิ่มเพิ่งมาเพิ่ม
บายค่ะ สวยงามสวยงาม
สองตัวนี้เพิ่งมาตัว
จ้ะ โอเค ห่วงยางบ้านนี้เยอะมาก ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะลิตา
ของมันเป็นอะไรอะไร
บายบายบายธรรมดา
น้ำเดี๋ยวนะ
อ่าบายบายปุ๊บปุ๊บก็ได้ โอเคภูโตห้าขวบ ลิตาหนึ่งขวบค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
บาย